สวัสดีครับผมแบงค์ก็ caster ผมนะอยู่แคสเกม Totally Accurate Battle Simulator นะผมนะ หลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้ลองนักมวยปะทะทุกสิ่งใช่ไหมผมนะ แต่ว่าตอนนี้ผมมีข่าวดีประจำ channel นี้ครับผมนะ เพราะว่าผมเพิ่งได้ตัวอัปเดตของเกมนี้มาทำให้ผมสามารถใช้ฮาวาจาและพลปืนได้แล้วผมนะโอ้ผมก็รออยู่นะว่าคนสร้างเกมก็จะ เอาอัปเดตแผนนี้ไหมผมตอนไหน แต่ว่าผมได้มาแล้ว ดังนั้นตอนนี้ผมสามารถเล่นฮาวาจาและพลปืนได้แล้วเว้ย เย้ผมรออยู่นานแล้วก็ถามหาให้พี่ และฮาวาจาพลปืนไม่มีเหรอผมก็บอกยังไม่ได้อัปเดตไง ตอนนี้ผมได้มาแล้ว งั้นผมขอมาลอง test ประสิทธิภาพของตัวใหม่ที่ผมได้มากันดีกว่า มา โอเคงั้นผมจะมา test ประสิทธิภาพของพลปืนเลยผมนะมา ผมจะเอาพลปืนมา 1 2 3 4 5 ตัว ปะทะชาวบ้าน5ตัวก่อนมาลองดูกันว่าจะเป็นไง มาดูประสิทธิภาพของพลปืนที่ผมได้มาผมนะมาพลปืนบัสเก็ตนี่ครับผมนะ เดินถือปืนมานี่ปืนไรเฟิลระยะรุ่นเก่าผมนะ ยิง ตุ้ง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  โคตรโหดนะผมนะ หันยิง ปุ้ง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 ตายครับผม โคตรเท่พวกผมนะนี่แหละครับคือพลปืนผมได้ใหม่ ทีนี้เรามาลองเครื่องยิงธนูยักษ์ฮาวาชากันบ้างดีกว่าผมนะ เครื่องยิงธนูยักษ์ฮาวาชา อันเดียวเลยเจอชาวบ้าน5คนนะลองดู เดี๋ยวไปเอาไปอยู่ข้างหลังนู้นเลยดีกว่ามา นี่ก็คืออันที่แพงที่สุดตอนนี้ผมนะ เครื่องยิงธนูฮาวาจา และดูคนแม่งนั่งควบคุมเครื่องฮาวาจาทำไมไม่ต้องนั่งท่านั้นเดี๋ยววะดูครับผมนะดูธนูที่ปล่อยไปตุ้ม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  โคตรโหดนะผมนะ แต่ว่าฮาวาจามีข้อเสียคือมันสามารถยิงได้ถ้ามันพอมันยิงธนูครบเมื่อไหร่มันจะพังทันทีผมนะไม่สามารถทำอะไรต่อได้เลย มันยิงรัวๆไปเยอะๆแล้วพอมันหมดปุ๊บมันก็จะพังเลยอะไรเงี้ยนั่นคือข้อเสียของมัน แต่ว่าฮาวาจาจะได้ผลก็เหมือนต่อเมื่อคนมาอยู่รวมกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่ๆมันจะอะไรที่ ถล่มทลายมากมาลองดูดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไง ผมจะเอาชาวบ้าน อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน103คนมา นี่ผมนะฮาวาจาขึ้นธนูใหญ่ยิงชาวบ้านจะเป็นกลุ่มก้อนมึงโดนแน่ๆยิงทีตู้ ตู้ โอ้ย แต่เนี่ยผมนะเห็นไหมครับผมนะถ้าฆ่าไม่ตายหมดก็คือมันก็จะพังมาทันทีนั่นแหละคือข้อเสียของฮาวาจา ใช้ได้ดีก็ต่อเมื่อเจอกองทัพที่มาเป็นกลุ่มของผมนะเมื่อกี้103คนเอาไม่อยู่ไว้ฮาวาจา ยิงไม่ครบมันเยอะเกินใช่ไหมโอเค งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอทำ challenge พลปืนปะทะทุกสิ่งดีกว่า เมื่อเราได้พลปืนมาแล้วต้องลองใช้กันหน่อยผมจะขอเอาพลปืน10คน ปะทะทุกสิ่งครับผมพลปืน10คนราคา700ปะทะชาวบ้าน70คนครับผม มันจะไหววะพลปืนกู <laughs> มาลองดูมา เมื่อราคาเท่ากันพลปืน10 คน700ปะทะชาวบ้าน70 คน <laughs> มันจะไหวเหรอวะยิงปืนยิงยิงโอ้ตุ้ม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 ยิงยิงไล่ยิงครับผมนะ มี10 คนจะไหวหรือเปล่า ยิงตุ้ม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 ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้แต่ว่าชาวบ้านมาถึงตัวผมนะแอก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 พลปืนแอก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 โอ้โห โดนชาวบ้านลุมกระหน่ำตายตายพลปืนกูตายตายแอกตายแอกแอก ผมรู้สึกว่าพลปืนมันไม่ได้เก่งอย่างที่ผมคิดนะ ผมก็ดีใจที่ได้ตัวใหม่แต่ว่าพลปืนมันไม่ได้เก่งอย่างที่ผมคิดนะ มันยิงค่อนข้างจะช้าด้วยแหละ ก็โอเคอาจจะยิงได้ไกลสุดมั้งน่าจะยิงได้ไกลแล้วก็แม่นยำกว่าพลธนูใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะผมว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นพลปืนต่อไปพลปืนปะทะนักมวยผมนะพลปืน10 คนปะทะนักมวย47 คนมา ผมว่าพลปืนอาจจะ <laughs> ไปไม่รอดนะผมนะราคามันแพงเกินแต่ว่าประสิทธิภาพมันยิงถ้าเกิดเจอพวกตัวละครเยอะๆมันยิงไม่ค่อยจะหมดเนี่ย มันยิงได้น้อยมันไม่สามารถยิงได้ให้ฆ่าได้หมดได้ทีเดียว มันยิงได้แค่ทีละคน2 คน ซึ่งถ้าเกิดเจอพวกตัวละครเยอะๆเนี่ยมันอะไรที่เสียเปรียบมากนะปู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 นะมวยตุ้มตุ้มอาเบิร์คัดอาเบิร์คัดอาเบิร์คัด <laughs> นี่ยืนหัวโดดปูต่อยเต็มหน้าเลยพลปืนแบบกูกลิ้งเลยโอ้โหปืนนี่หล่นถล่มทลายเอาไม่อยู่ครับผมนะ ถ้าเจอพวกตัวละครจำนวนเยอะๆพลปืนเอาไม่อยู่ครับผมแต่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าถ้าเกิดเจอตัวละครแพงๆแต่ว่า มันมูลค่าแบบว่าจำนวนมันไม่มากอาจจะเอาไหวก็ได้ลองดูลองดูต่อไปพลปืนปะทะชาวนา35 คนนะผมนะจำนวนเริ่มลดลงมาแล้วน่าจะพอได้มาพลปืน ไม่ได้พลปืนจะ fail mission ทั้งหมดนะ จะกลายเป็นว่าพลปืนนี่ไม่ได้เก่งกว่าที่คิดเลยเนี่ย <laughs> มันดูหรูอย่างเดียวไงแต่ว่าความสามารถไม่ได้เก่งขนาดนั้นไงมาชาวบ้านมาแล้วผมนะพลปืน เล็งอยู่ยิงยิงดิโอ้โหโอ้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 โอเคได้แล้วได้แล้วแต่พลปืนเอาเดินไปข้างหน้าทำไมเดินไปข้างหน้าก็โดนโอ้โหชาวนาเอาสามงามแฟงแทงตายครับเฮ้ยได้อยู่นะได้ไหมได้ไหมได้ไหมหรือไงยิงระยะสั้นได้ปะล่ะปืนนี้ก็เป็นลูกซองได้ไม่ใช่โอ้เรียบร้อยผมนะพลปืน เจอจำนวนมากกว่าเอาชนะไม่ได้เลยผมนะพลปืนไม่มีประโยชน์เมื่อเจอคนที่จำนวนมากกว่าพลปืนปะทะชาวเขา35 คนผมนะพลปืนมันชนะอะไรได้มั่งวะเนี่ยผมเริ่มจะรู้สึก <laughs> ตังหงิดใจแล้วนะคือมึงหรูจริงแหละมึงดูเท่มึงดูอะไรมึงถือปืนไว้แต่มึงยิงได้ช้ามากเลยเนี่ยยิงตุ้มตุ้มตุ้มชุดหนึ่งแล้วต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งกว่าจะออกมาชุดหนึ่งมึงก็โดนลุมตายอะปั๊บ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 หายไปเลย <laughs> คนเผาโคตรโหด ต้องรอดูตอนที่เจอพวกแพงๆด้วยกันพลปืนปะทะพลธนูสั้นอันนี้น่าสนใจคือศึกแห่งการระยะไกลเหมือนกันแต่ว่าธนูสั้นหรือว่าพลปืน 10 คนธนูสั้น23 คนมา พลธนูจะได้เปรียบเรื่องจำนวนผมนะ พลธนูอาจได้เปรียบเรื่องจำนวนแต่ว่าพลปืนผมว่าน่าจะได้เปรียบเรื่องระยะนะใช่ไหมระยะมันจะไกลกว่าแล้วก็น่าจะแม่นยำกว่าพลธนู ยิง ได้อยู่ไว้ผมนะรอบนี้พลธนูสั้นไม่สามารถสู้พลปืนได้เลย ยิง อู้ใช่ครับผมนะ พลธนูสั้นกว่าจะยิงโดนนี่ใช้เวลานานถึงแม้จะยิงรัวแต่กว่าจะยิงโดนใช้เวลานานแต่พลปืนนี่แม่นยำมาก อู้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 ยิงปลิวไปนู่นไม่ตายแล้วก็ตายครับผมนะโอเคถ้าเกิดเป็นการวัดกันด้วยระยะรู้สึกว่าพลปืนจะเก่งกว่าพวกยิงระยะไกลด้วยกันนะโอเคงั้นถ้าเกิดเป็นพลปืนปะทะพลดาบดูล่ะจำนวนนี่สูสีครับผมนะพลปืน10คนพลดาบ14คนราคา700เท่ากัน มาดูซิว่าจะเป็นยังไงมา พลปืนปะทะพลดาบถ้าพลปืนยิงได้ให้ตายก่อนก็จะถือว่าชนะ น่าจะได้ผมนะเพราะพลปืนแม่นมากปังปังปังยิงอู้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 ล่วงไป3เหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่ยิงอีกต้องยิงแล้วเนี่ยโอ้ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยพลดาบเข้าใกล้ถึงขนาดนี้แล้ว หายไปเลยครับผมนะเรียบร้อยพลดาบฟันตายเอาไม่อยู่ผม ตอนนี้พลปืนนอกจากตัวที่ยิงระยะไกลด้วยกันแล้วรู้สึกจะยังไม่ชนะใครเลยเนี่ย <laughs> เชี่ยพลปืนปะทะพลหอก10-14มา ถ้าเป็นพลหอกล่ะพลปืนจะชนะได้ไหม โหรู้สึกเสียใจมากเลยพลปืนมันกากกว่าที่คิด <laughs> มันยังแทบจะไม่ชนะใครเลยอ่ะเนี่ยแหละโหรอบนี้พลปืนแม่งแม่นไว้ยิงตีตายไปโหเลยแค่6ตัวเอง แล้วก็ยิงอีกชุดโอเครอบนี้แม่งแม่นไว้บทจะแม่นมันก็เก่งไว้โอเคพลปืนชนะพลหอกครับผมนะพลปืนปะทะพลโล่อันนี้น่าสนใจพลปืนจะยิงทะลุโล่ได้หรือเปล่าถ้าเกิดยิงทะลุโล่ไม่ได้แล้วก็ผมพอพลโล่เข้ามาใกล้ปุ๊บก็น่าจะฆ่าได้สบายแล้ว พลปืน10คนพลโล่12คนมา มันน่าจะยิงทะลุโล่ไม่ได้นะผมว่าจริงอยู่ว่าโล่เป็นยุคเก่าแต่ว่าพลปืนมันยิงทะลุโล่ได้อะ ทะลุได้ไหม ยิง โอ้ทะลุโล่ครับผมนะทะลุโล่ holy shit พลปืนยิงทะลุโล่อ๋อนี่ครับข้อดีของพลปืนอยู่ตรงนี้เองแม่งยิงทะลุโล่ครับผมนะโล่กันไม่อยู่ตายห่า นี่เป็นตัวที่ดักทางพลโล่เลยผมนะใช่ผมรู้แล้วพลปืนความสามารถพิเศษมันคือดักทางพลโล่ใครที่ส่งโล่มาเยอะพลปืนนี่ยิงทะลุโล่ตายห่าหมดเลย โอเคครับผมนะพลปืนชนะพลโล่โคตรพลโล่จะอ่อนไปเลยไม่เจอพลปืนน่าสนใจอ่ะอันนี้ ใครเจอพลโล่ใครที่เจออะไรที่พลโล่เยอะนะใช้พลปืนยิงแม่งครับผมนะยิงทะลุโล่โคตรโหดเลยพลธนูยาวปะทะพลปืนผมนะ10คนเท่ากันเพราะราคาเท่ากันเป๊ะ เมื่อราคาเท่ากันปืนหรือธนูยาวจะดีกว่ากันก็ต้องปืนอยู่แล้วป่าวะธนูยาวผมอยากรู้ว่ายังมีใครใช้อยู่เปล่าธนูยาวนี่เป็นอะไรที่โคตรอ่อนมากเลยผมว่ามา ธนูยาวระยะมันจะไกลเท่ากับปืนป่ะถ้าธนูยาวระยะยังใกล้กว่าพลปืนนี่ธนูยาวไม่ประโยชน์เนี่ยพลปืนหยุดแล้วผมนะธนูยาวโอเคระยะประมาณเท่าๆกัน ยิง ว้าธนูยาวแม่นขึ้นเว้ย การอัปเดตแผนใหม่นี่ธนูยาวจะแม่นขึ้นกันเฮ้ยธนูยาวเก่งนะเนี่ยชนะพลปืนอ่ะเฮ้ย อ้าวเหรอธนูยาวชนะพลปืนอ่ะเฮ้ย ธนูสั้นที่ว่าเก่งกว่าธนูยาวยังชนะไม่ได้เลยแต่รอบนี้ธนูยาวชนะพลปืนอ่ะอ๋อ เป็นไปได้อะ ไว้เฮ้ยโอเคธนูยาวชนะพลปืนผมนะไม่รู้การอัปเดตทำให้ธนูยาวมันเก่งขึ้นหรือเปล่าผมจำไม่ได้ว่ามันเก่งขนาดนี้ธนูยาวเนี่ยโอเคโอเคพลปืนปะทะทหารม้าผมนะวิ่งไป <laughs> ยิงโหไม่ทันยิงผมนะพลปืนไม่ทันตั้งท่ายิงโดนชนก่อนแน่นอนใช่จากนั้นก็ต้องยิงให้ถูกโหแม่งวิ่งไปวิ่งมาโอ้ยิงโดนพวกเดียวกันเองไหมน่ะ เฮ้ยพลปืนจะแพ้ทหารม้าเหรอครับ ใช่มันมัวแต่เล็งและก็ยิงไม่ค่อยจะโดนเพราะว่าตามการเคลื่อนไหวไม่ทันเพราะพลปืนต้องใช้เวลาเล็งสูงมากกว่าจะเล็งได้กว่าจะยิงโอ้กูโดนมึงโดนนะผม <laughs> ปรากฏว่าทหารม้าอันเดียวชนะพลปืน10คนได้สบาย พลปืนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลย ต่อไปพลปืนปะทะปืนใหญ่อันหนึ่งมา รอบนี้พลปืนน่าจะได้เปรียบ เพราะว่ามันมีหลายคนแล้วกว่าพลปืนใหญ่จะยิงได้ครบก็น่าจะ พลปืนน่าจะยิงฆ่าได้ละก่อนแล้วยิง โอ้โห โอ้โห โอ้โหปิวไปนู่น โคตรโหดผมนะพอปืนยิงทีปูปืนใหญ่นี่ปิวไปนู่นพลปืนปะทะเครื่องยิงหิน รู้สึกว่าเครื่องยิงหินจะลดราคาจากแพงที่แล้วผมนะจากที่เครื่องยิงหินแพงที่สุดตอนนี้มันแพงเท่ากับปืนใหญ่แล้ว เพราะผมก็บอกไปแล้วเครื่องยิงหินมันเป็นที่โคตรกากแพงไม่ค่อยเข้ากับราคาโอเคแผนนี้มันปรับราคาให้เข้ากันแล้วโอเค แต่ก็น่าจะสู้ไม่ได้ผมนะน่าจะสู้กับพลปืนไม่ได้อยู่ดีเครื่องยิงหิน โอ้รู้สึกว่าจะปรับให้ยิงเร็วขึ้นด้วยนะผมว่าเนี่ยเห็นไหมมันยิงเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยผมนะเครื่องยิงหินจากแผนที่แล้วนี่มันยิงอย่างช้ารอบนี้มันโหแม่งยิงเร็วแม่งยิงรัวขึ้นไว้เครื่องยิงหินแผ่นนี้แม่งเก่งขึ้นว่ะผมว่าเว้ยเฮ้ยถ้ายิงรัวอย่างเงี้ยโอเคแต่ว่าไม่รอดผมนะ ไอ้น่าสนใจน่าสนใจแผนนี้เครื่องยิงหินอาจจะเก่งขึ้นจริงๆเลยก็ได้เนี่ย มันยิงรัวแล้วก็เร็วขึ้นมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อไปเครื่องยิงธนูระเบิดกับพลปืนนะผมนะอันนี้น่าสนใจว่าจะเป็นยังไง เครื่องยิงธนูระเบิดมันจะอัปเกรดป่ะรู้สึกว่าพวกเครื่องอะไรพวกนี้มันจะเร็วขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันดูแม่งดิ้นดูแม่งดิ้น <laughs> ดูแม่งเคลื่อนไหวเอายุบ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 โหหมุนไปหมุนมาอ่ะยิง โอเคโอ้โห กว่าจะยิงครับโดนยิงไปก่อนเครื่องธนูยิงธนูระเบิดรู้สึกว่าจะประสิทธิภาพเท่าเดิมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง ทีนี้คนปืนปะทะฮาวาจา2ตัวใหม่ผมนะมา นี่ดูท่าแม่ง <laughs> ผมชอบท่านั่งคนที่แม่งนั่งควบคุมฮาวาจาว่ะ <laughs> ดูแม่งยังกะจะยิงอะไรออกมาจากเป้าแม่ง <laughs> นี่ครับพอยิงหมดครบชุดนี้เมื่อไหร่ ถ้าฆ่าไม่ได้มันก็จะแพ้ทันทีโอ้โหโดนยิง <laughs> โดนยิงกลิ้งเลย โอเคฮาวาจาแพ้คนปืนผมนะ ก็จบไปแล้วผมนะสำหรับการทดสอบฮาวาจาและพลปืน 2 ตัวใหม่ที่ผมได้มาผมนะเป็นไงผมนะถ้าเกิดทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับวันนี้ไว้ผมนะแล้วก็ถ้าใครมี challenge สำหรับตัวใหม่ก็บอกผมได้ผมนะตอนนี้ผมได้2ตัวใหม่มาแล้วทุกท่านก็จะสามารถเรียกได้แล้วว่าจะเอาพลปืนหรือว่าฮาวาจามาใช้ยังไงดีนะที่กับคอมเมนต์ด้านล่างผมนะ part หน้าผมจะเริ่มทำตามคอมเมนต์แล้วอันนี้ผมได้แผนอัปเดตใหม่มาไงก็เลยอยากจะมาลองดูก่อน part หน้าผมจะดูเอาคอมเมนต์มาลองเล่นดูบ้างว่าจะเป็นไงผมมีพลปืนกับฮาวาจาแล้วสามารถคิดได้ผมนะว่าจะเอาสองตัวนี้ไปทำอะไรต่อบ้าง โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมแบงค์ caster สวัสดีก็ขอลาไป